ท่านที่เกิดปีขาลหรือปีเสือเนี่ยนะครับ ชาติภูมิเนี่ยเป็นผีเสื้อผู้หญิงนะครับมี เป็นธาตุไม้นะครับมิ่งขวัญโชคลาภอยู่ที่ต้นขนุนและต้นลังนะครับ คู่ที่เหมาะสมก็คือปีจอ ปีมะเมีย ปีวอก คู่ที่ไม่ถูกโฉลก ก็ได้แก่ปีละกา ปีขาล ปีเถาะ ปีฉลู คนเกิดปีขาลวันพฤหัส คือเสือฤาษีชุบเลี้ยงนะครับ มักเป็นคนอารมณ์ใจเย็นใจบุญก็ถือว่าดี นะครับ แต่ดวงชะตาเนี่ยนะครับเขาบอกว่าคนเกิดปีขาลวันพฤหัส เมื่อเป็นเด็กเนี่ยลำบาก แต่เมื่ออายุมากขึ้นก็จะมีวาสนามากตามมานะครับ จึงควรอดทนให้ถึงที่สุด รอให้งอมหรือหลุดจากขั้วนะครับ นี่คือปรัชญาชีวิตของคนเกิดปีขาล วันพฤหัสนะครับ พระคู่บารมีนะครับที่ควรหามาบูชาติดตัวสำหรับท่านที่เกิดปีขาลวันพฤหัส ควรแขวนพระที่ผ่านการหล่อหลอมจาก ธาตุไฟเพื่อเสริมพลังชีวิตจะเป็น เช่น พระกิ่งหรือพระรูปหล่อที่ผ่านไฟแรงเท่าใดก็ยิ่งดีนะครับ เพราะว่าพลังชีวิตของท่านอ่อน ต้องแขวนพระที่มีพลังความร้อน หล่อหลอมจากโลหะเท่านั้นนะครับ จึงจะทำให้ชีวิตดีขึ้นหลังจากท่านแขวนพระ คู่บารมีองค์นี้นะก็คือพระที่ผ่านการหล่อหลอมพระหล่อนะครับ เช่นพระกิ่ง ต่างๆนะครับ ก็ลองหามาสวมใส่กันดูนะครับ ก็หวังว่า คลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่เกิด ปีขาลหรือปีเสือวันพฤหัสสวัสดีครับ